สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกียรติบุญตีแก้ว รหัส 6210101002 สาขาการประมง 2 ปีครับ วันนี้จะมานำเสนอและสรุปความรู้ที่ได้จากการฝึกงานวิชาหลักสูตรการนำเสนอแนวคิดธุรกิจและแผนธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับขั้นตอนการเตรียมเรื่อง pitching การ pitching คือการพูด 1. การเป็นตัวเอง เราพยายามเป็นตัวเองให้มาก เราต้องเข้าใจว่าตัวเองเป็นยังไง 2. การ pitching ทุกครั้งต้องเข้าใจว่าเรากำลังจะ pitching ไปเพื่ออะไร เทคนิคที่ควรทำและไม่ควรทำ การ pitching แบบสตาร์ทอัพเป็นทักษะที่ใช้ pitching ในเวลาจำกัด 1. จุดเริ่มต้นของการ pitching ต้องถามตัวเองก่อนว่า pitching ไปเพื่ออะไร 2. การจะไป pitching ต้องเข้าใจกฎกติกาในการ pitching 3. trick เล็กๆน้อยๆคือต้องรู้ชื่อของกรรมการจะได้หาข้อมูลได้ถูก 4. การวางโครงสร้างเนื่องจากเวลาจำกัด คุณต้องหยิบเรื่องที่เจ๋งที่สุดขึ้นมา pitching ก่อนเพื่อดึงดูดความสนใจ 5. ต้องสร้าง pitching ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครเพื่อการจดจำที่ไม่เหมือนใคร 6. เราต้องทำความเข้าใจว่าฟังก์ชันคนฟังคือใคร ในการ pitching คนฟังไม่ได้มีแค่กรรมการ 7. การขึ้นมา pitching เราควรจะใส่ทุกอย่างลงไปในการ pitching คัดซะว่ามันคือช่วงเวลานำเสนอที่เปลี่ยนชีวิตเรา 8. การซ้อมจับเวลาต้องอย่างน้อย 5-10 ครั้งนะครับ จากการที่ได้เรียนในวิชานี้นะครับ เราสามารถรู้ถึงการที่จะไปนำเสนองานนำเสนอองค์ความรู้องค์ประกอบทำฐานเรียนรู้ในฟาร์มเราเพื่อให้คนมาฟังมาศึกษาเรียนรู้ ได้นำไปต่อยอดนำเสนอได้อย่างมีความน่าสนใจในต่อไปในอนาคตได้ครับ ขอบคุณครับ